ปฏิบัติการวันที่ 17 เช็คเดอะเมจิก ในจักรวาลอันมหัศจรรย์นี้ ไม่มีเหตุบังเอิญ และไม่มีอุบัติเหตุใด ไม่มีอะไรบังเอิญเกิดขึ้น นอกจากมีคนตั้งใจจะให้เกิด วิลเลียม เบอร์รอส นักเขียนและกวีกล่าว เมื่อเราส่งพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณไปยังสภาพใดที่เป็นลบ สภาพใหม่ก็จะได้รับการสร้างขึ้น ลบล้างสภาพเดิมไป นั่นหมายความว่า เมื่อใดที่เราไปถึงจุดที่รู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน มากกว่ารู้สึกขาดเงิน สภาพใหม่ก็จะสร้างขึ้น ลบล้างการขาดแคลนเงิน และแทนที่ด้วยเงินที่มากขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ ความรู้สึกแย่ๆทั้งหลายเกี่ยวกับเงิน จะผลักดันเงินให้พ้นไปจากเรา และลดจำนวนเงินในชีวิตเรา และทุกครั้งที่เรารู้สึกแย่เรื่องเงิน ก็จะลดเงินเราไปทีละน้อย ถ้ามีความรู้สึกเกี่ยวข้องกับเงิน อย่างการอิจฉา ผิดหวัง วิตกกังวล หรือกลัว เราก็จะไม่ได้รับเพิ่มขึ้น กฎแห่งการดึงดูดบอกว่า สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าเรารู้สึกผิดหวังที่เรามีเงินไม่พอ เราก็จะมีเงินไม่พอให้ต้องผิดหวังเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเราวิตกกังวลเกี่ยวกับเงิน เราจะได้รับสถานการณ์เกี่ยวกับเงินที่น่าวิตกกังวลเพิ่มขึ้น ถ้าเรารู้สึกกลัวเกี่ยวกับสภาพการเงินของเรา เราต้องรับสถานการณ์ที่จะทำให้กลัวเรื่องเงินมากขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง แม้อาจกำลังย่ำแย่ เราก็ต้องไม่สนใจสถานการณ์และการขาดแคลนเงินในปัจจุบันที่เราอาจกำลังประสบอยู่ และการสำนึกรู้คุณคือวิธีที่รับประกันให้เราทำเช่นนั้นได้ เราจะสำนึกรู้คุณเงินขนาดเดียวกัน ก็ผิดหวังเรื่องเงินไม่ได้ แล้วก็สำนึกรู้คุณเงินขนาดเดียวกับกำลังวิตกเรื่องเงินก็ไม่ได้เหมือนกัน รวมทั้งจะรู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน แล้วยังคิดกลัวๆเรื่องเงินในเวลาเดียวกันก็ไม่ได้อีก เมื่อเรารู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน ไม่เพียงแต่เราหยุดยั้งความคิด ความรู้สึกเป็นลบที่ผลักดันเงินให้หนีห่างจากเราเท่านั้น เราเคยฝึกปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเรื่องเงินที่เราได้รับและยังคงได้รับมาแล้ว ดังนั้นก่อนจะใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณเพื่อเงินที่เราต้องการ เราจำเป็นต้องเข้าใจวิถีและหนทางอันหลากหลายที่เงินหรือความมั่งมีจะเข้ามาสู่ชีวิตเราได้ เพราะถ้าไม่รู้สึกสำนึกรู้คุณ แต่ละครั้งที่ความมั่งมีหรือเงินเพิ่มขึ้น เราก็จะหยุดยั้งความสมบูรณ์พูนสุขที่กำลังไหลมาหาเรา เงินอาจมาหาเราผ่านการรับเช็คที่ไม่คาดฝัน เงินเดือนที่เพิ่มขึ้น หรือถูกลอตเตอรี่ เงินคืนภาษี หรือเงินของขวัญจากใครสักคนที่ไม่ได้คาดคิดไว้ เงินของเราอาจเพิ่มขึ้นเมื่อมีคนเปลี่ยนป้ายราคา กาแฟ อาหารมื้อกลางวันหรือมื้อเย็น เมื่อเรากำลังจะซื้ออะไรสักอย่าง และพบว่าราคาลดลงในขณะนั้น และเมื่อซื้อของแล้วได้รับข้อเสนอเงินคืน หรือเมื่อใครให้ของขวัญเราเป็นของที่เรากำลังจะซื้อพอดี ผลลัพธ์สุดท้ายของทุกๆกรณีก็คือเรามีเงินมากขึ้น ดังนั้น เมื่อใดก็ตามที่สถานการณ์ใดเกิดขึ้น ให้ถามตนเองว่าสถานการณ์นี้หมายความว่าเรามีเงินมากขึ้นใช่หรือไม่ เพราะถ้าใช่ เราจำเป็นต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่เราได้รับผ่านสถานการณ์นั้นๆอย่างยิ่ง เราน่าจะมีประสบการณ์แบบนี้ในอดีตมาบ้างแล้ว และไม่ว่าจะตระหนักหรือไม่ในช่วงนั้น สถานการณ์นั้นก็เกิดขึ้น เพราะเราดึงดูดมา แต่เมื่อการสำนึกรู้คุณ คือวิถีชีวิตเรา เราก็ดึงดูดสถานการณ์มหัศจรรย์มาตลอดเวลา คนส่วนใหญ่เรียกว่าโชคดี แต่นี่ไม่ใช่โชคหรอก เป็นกฎแห่งจักรวาลต่างหาก สภาวะการใดที่มีผลให้เรามีเงินมากขึ้น หรือได้รับอะไรบางอย่างที่มีค่าเป็นเงิน เป็นผลที่เกิดจากการสำนึกรู้คุณของเรา เราจะรู้สึกดีใจอย่างยิ่ง ที่รู้ว่าสิ่งที่ทำได้ผล และเมื่อเรานำความดีใจไปผนวกกับการสำนึกรู้คุณ เราก็ยิ่งจะมีพลังดึงดูดแท้จริง ที่จะดึงดูดความสมบูรณ์พูนสุขให้มากขึ้นเรื่อยๆ คุณรอนดาเบิร์นกล่าวว่า เมื่อมาถึงสหรัฐอเมริกาเมื่อหลายปีก่อน เธอมีเพียงกระเป๋าเสื้อผ้า2ใบ เธอทำงานในอพาร์ตเมนต์โล่งๆ ด้วยคอมพิวเตอร์วางไว้บนตักไม่มีรถ ไปไหนมาไหนส่วนใหญ่ก็อาศัยการเดิน แต่เธอสำนึกรู้คุณทุกสิ่ง สำนึกรู้คุณที่ได้อยู่ในสหรัฐ สำนึกรู้คุณงานที่กำลังทำ สำนึกรู้คุณอพาร์ตเมนต์โล่งๆ ที่มีเพียงจาน4ใบ มีด4เล่ม ส้อม4คัน และช้อน4คัน สำนึกรู้คุณที่เดินไปไหนต่อไหนได้ สำนึกรู้คุณที่จอดแท็กซี่อยู่ตรงข้ามถนนนี่เอง แล้วสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้น คนรู้จักคนหนึ่ง ตัดสินใจให้ของขวัญเธอ เป็นรถ พร้อมคนขับ สำหรับใช้ 2-3 เดือน นอกจากคอมพิวเตอร์แล้ว เธอก็มีชีวิตอยู่ ด้วยสิ่งที่เป็นวัตถุพื้นฐานมากที่สุด เพื่อดำรงชีวิตได้ แล้วอยู่ดีๆ ก็มีรถและคนขับรถส่วนตัว เธอสำนึกรู้คุณจึงได้เพิ่มขึ้น และนั่นแหละคือวิธีที่ความมหัศจรรย์บังเกิดด้วยการสำนึกรู้คุณ ปฏิบัติการมหัศจรรย์เพื่อเงินที่เราอยากได้รับในวันนี้ ได้ส่งผลน่าประหลาดใจให้ผู้คนมากมายแล้ว ตอนท้ายของปฏิบัติการนี้ เราจะได้เขียนเช็ค The Magic ให้ตนเอง หรือเช็คมหัศจรรย์ เติมจำนวนเงินที่เราอยากได้รับ ตามด้วยชื่อเราและวันที่ของวันนี้ เลือกจำนวนเงินเฉพาะสำหรับหนึ่งสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เพราะเราจะรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินนั้นมากขึ้น ได้เมื่อรู้ว่ากำลังจะใช้จ่ายเงินนั้นเพื่ออะไร เงินคือวิธีที่เราจะได้สิ่งที่ต้องการ แต่ไม่ใช่ผลลัพธ์สุดท้าย ดังนั้น หากเราคิดถึงเงินแค่ว่าเป็นเงิน เราจะรู้สึกสำนึกรู้คุณไม่ได้มากนัก เมื่อเรานึกภาพว่าได้สิ่งที่อยากได้จริงๆ หรือทำสิ่งที่อยากทำจริงๆ เราจะรู้สึกสำนึกรู้คุณมากยิ่งกว่า ที่จะสำนึกรู้คุณแค่เงิน อยู่ตอนท้ายปฏิบัติการจะมีสำเนาเช็ค เพื่อให้เราได้นำมาปฏิบัติ ขั้นตอนการเขียนเช็คก็คือเราจะต้องเริ่มต้นด้วยจำนวนเงินน้อยหน่อยในเช็ค The Magic ใบแรก และหลังจากได้รับจำนวนนั้นแล้ว ก็อาจค่อยๆ เพิ่มจำนวนในเช็คต่อไป ประโยชน์ของการเริ่มต้นด้วยจำนวนน้อยๆ ก็คือ เวลาที่ได้รับเงินมาอย่างมหัศจรรย์ เราจะรู้ว่าเราทำได้สำเร็จแล้ว เราจะรู้ชัดแจ้งเลยว่า ความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณทำงานแล้ว และการสำนึกรู้คุณ และความยินดีที่เรารู้สึก จะทำให้จำนวนที่มากขึ้น น่าเชื่อสำหรับเรา ทันทีที่เราเติมรายละเอียดในเช็ค The Magic ให้ถือเช็คไว้ในมือ และคิดถึงสิ่งที่เราตั้งใจจะใช้เงินนั้นไปซื้อมา นึกภาพในใจ และนึกภาพตนเองใช้เงินนั้น ไปซื้อสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ ใส่ความตื่นเต้น และสำนึกรู้คุณในการนึกภาพนั้นให้มากเท่าที่จะทำได้ เราอาจอยากได้เงินไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ คอมพิวเตอร์ หรือเตียงใหม่ นึกภาพเรากำลังเลือกซื้อสิ่งที่ต้องการในร้านจริงๆ ถ้าเราจะซื้อสิ่งที่ต้องการทางออนไลน์ ก็ให้นึกภาพว่าเราได้รับของที่นำมาส่ง ดังนั้นจึงรู้สึกตื่นเต้นและสำนึกรู้คุณ เราอาจต้องการเงินไปเที่ยวต่างแดน หรือเพื่อการเรียนมหาวิทยาลัยของลูก ก็ให้นึกภาพการซื้อบัตรโดยสารเครื่องบิน หรือเปิดบัญชีธนาคารสาขามหาวิทยาลัย แล้วรู้สึกมีความสุข และสำนึกรู้คุณ ราวกับเราได้รับแล้วจริงๆ หลังจากทำตามขั้นตอนเหล่านี้แล้ว ให้นำเช็ค The Magic ติดตัวไปในวันนี้ หรือวางไว้ในที่ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ ใช้เวลาอย่างน้อยสัก2ช่วง ระหว่างวันในวันนี้ ให้ถือเช็ค The Magic ไว้ นึกภาพตนเองกำลังใช้เงินเพื่อสิ่งที่ต้องการจริงๆ และรู้สึกสำนึกรู้คุณและตื่นเต้น เท่าที่จะทำได้ ราวกับเรากำลังจะทำสิ่งนั้นจริงๆ ถ้าต้องการอาจทำเช่นนี้หลายครั้งต่อวันก็ได้ แต่เช่นเดียวกับปฏิบัติการมหัศจรรย์อื่นๆ เราทำบ่อยเกินไปก็ไม่ได้ เพราะจะเป็นการเคร่งเครียดเกินไป ตอนสิ้นสุดวันนี้ เราจะเก็บเช็ค เดอะเมจิก ตรงที่เก็บ หรือวางไว้ตรงที่สะดุดตาหน่อย ที่เราจะเห็นได้ในแต่ละวัน อาจจะติดไว้ที่กระจก ห้องน้ำ ตู้เย็น ใต้ก้อนหินมหัศจรรย์ ในรถ หรือในกระเป๋าสตางค์ หรือติดที่จอคอมพิวเตอร์ แต่ละครั้งที่เห็นเช็ค เดอะเมจิก ให้รู้สึกราวกับเราได้รับเงินนั้นแล้ว และสำนึกรู้คุณว่า ตอนนี้เราจะมีหรือทำสิ่งที่ต้องการได้ เมื่อเราได้รับเงินจากเช็ค เดอะเมจิก หรือถ้าเราได้รับสิ่งที่เราต้องการจะใช้เงินซื้อด้วยวิถีมหัศจรรย์อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เปลี่ยนเช็คด้วยตัวเลขใหม่สำหรับสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ และทำตามปฏิบัติการเช็ค เดอะเมจิก ต่อให้นานเท่าที่เราต้องการ สำหรับปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ 17 1. ทำปฏิบัติการวันที่ 1 ซ้ำ โดยคิดถึงสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่เราสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆ แต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. เติมจำนวนเงินลงในเช็ค เดอะเมจิก ที่เราต้องการได้รับตามด้วยชื่อและวันที่วันนี้ 3. ถือเช็ค เดอะเมจิก ไว้ในมือ และนึกภาพการซื้อของสิ่งที่เราอยากได้ เงินจำนวนนี้มาซื้อให้รู้สึกมีความสุขและสำนึกรู้คุณเท่าที่จะทำได้ เหมือนเราได้รับเงินแล้ว 4. นำเช็ค เดอะเมจิก ติดตัวไปด้วยในวันนี้ หรือวางไว้ในที่ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ ใช้เวลาอย่างน้อย 2 ช่วง ให้ถือเช็คไว้ในมือ นึกภาพเราใช้เงินเพื่อสิ่งที่ต้องการ และรู้สึกสำนึกรู้คุณ ให้เท่ากับเมื่อกำลังทำสิ่งนั้นจริงๆ 5. เมื่อสิ้นสุดวันของวันนี้ ให้เก็บเช็ค เดอะเมจิก ไว้ตรงที่เราจะเห็นได้ทุกวัน เมื่อเราได้รับเงินตามเช็ค หรือได้รับของที่ต้องการจะใช้เงินนี้ซื้อ ให้เปลี่ยนเช็คด้วยจำนวนเงินใหม่ เพื่ออย่างอื่นที่เราอยากได้ แล้วทำซ้ำตามข้อ 2 ถึง 4 6. ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้ สำหรับปฏิบัติการวันที่ 17 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดปฏิบัติการวันต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ